สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ยินดีกับกำไรทุกคนด้วยนะครับทำเลยถูกไหม ทั้งในคอร์สที่ผมกำลังติวอยู่ตอนนี้ก็คือวิชาลับสลับหน้าเทรดนะครับ ใครยังไม่ได้เข้าเรียนรีบไปเข้าเรียนเลยนะครับ เพราะเข้าเรียนฟรีตามเงื่อนไขนี้ได้เลย นะครับอ่ะถ้าหาแอดมินได้เลยเนาะก็ติวกันเต็มที่นะครับ แล้วเราก็ได้ใช้เทคนิคเยอะแยะมากมายในการเข้าเทรดเนาะ ที พี กันไป ที พี หนึ่ง ที พี สอง กันนะฮะหนุกนานถูกไหมอันนี้คือโซนเนาะหลายคนสงสัยว่าไอ้โซนดำเนี่ยมาได้ไงใช่ไหมที่ผมให้นะครับ โซนเนี้ยมาจาก Fibo นะครับ ผมตี Fibo ง่ายๆเลยครับ ซ้ายไปขวาแล้วเป็นเอ่อเป็นสูตรพักตัวเนาะจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ก็คือโซนนี้แหละนะที่ให้ไปเนาะแล้วเมื่อวานที่ buy เรา buy ตรงไหนครับ ย้อนย้อนกลับไปดู ผม buy ที่ demand zone เห็นไหม imbalance ใหญ่ยาวแล้วเน้นเต็มแท่งไส้น้อยถูกไหมครับ เออแล้วก็ buy ที่ demand zone แบบนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตอนเช้าใช่ไหมราคาก็ย่อลงมาเข้าเรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะตกใจว่า เฮ้ยทำไมทองมันเป็นอย่างนี้ทำไมอยู่ดีมันลงมา ไม่ต้องตกใจ เพราะมันต้องมันมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะตรงนี้มันเป็น buy zone นะครับ โอเคไหมคือมันย่อลงมาตรงนี้คือไม่แปลกนะปกติมากนะครับ แต่ถ้าเขาย่อมาโซนล่างเนี่ยนี่คือผิดปกตินะครับ เออ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ย่อขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูภาพใหญ่เนาะจะมองเป็น pattern นี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยมองว่า หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม นี่เรามองขึ้นไปนี่มันขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันย่อลงมาก็ทำให้มอง pattern นี้นะครับ ก็คือเป็น เอ บี ซี แบบนี้ นะครับ เอ บี ซี ลงมาเนาะเป็น wave สี่ นะครับ เออ wave สี่ เอ บี ซี นะครับ ทีนี้เรา อีกมุมมองก็คือตรงนี้ขึ้นห้าละนะครับเนี่ยกำลังขึ้นห้าละ นะครับ ขึ้นห้าเนี่ยเออเราก็หาจังหวะ buy เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ใกล้จะมีแล้วแหละนะ ใกล้จะมีจังหวะ buy แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวหาให้เนาะ อืม โอเค จังหวะ buy ที่น่าสนใจ อืม ไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหาให้ มันได้แค่ประมาณนะนะ เดี๋ยวต้องรอยืนเหนือ high เดิมให้ได้ก่อนเขามี high เดิมของเขาอยู่นี่ ต้องรอราคายืนเหนือ high นี้ให้ได้ก่อนเนาะ แล้วก็ย่อลงมานะครับ buy zone จะอยู่ประมาณโซนนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ายืนเหนือ high เดิมได้นะครับ จริงๆมันก็พอใช้ได้แล้วแหละ อาจจะลดเสี่ยงเอาเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าหลุดลงมาก็จะรอโซนด้านล่างเลยนะครับ มีโซนที่ action ไปแล้วเนาะ ก็มีโซนด้านล่างอยู่ตรงนี้ นะครับ สามสามเจ็ดศูนย์ถึงสามสามเจ็ด เจ็ดสี่ ก็ตรงนี้เป็น สามสามห้าหนึ่ง ถึง สามสามห้าห้า ครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ วิเคราะห์วันนี้ นะใครอยากติดตาม real time นะ อัปเดตโซนตลอดเลยนะครับ ก็ติดตามในห้อง วี ไอ พี ได้นะ เพราะผมอัปเดตให้ตลอดเลยนะครับ ลองนี้ก็กว่าจะอัพก็อาจจะนานนิดนึงเนาะครับ ก็เจอกันในห้อง วี ไอ พี ได้นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้